สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยอยู่ในป้ายดีใหม่เซิร์ฟ700นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมและชมคลิปของเกมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกก็ได้หน้าช่องครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมไป ก็เหมือนเดิมครับ กิจเดิมๆของเรานะครับแต่ว่าเป็นกิจที่สำคัญนะครับถ้าคุณพลาดนะผมบอกก่อนเลยว่าไอเทมที่คุณจะไปอัปเกรดโปเกมอนหายไปเยอะเลยนะครับสำหรับกิจ ทีมข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมเอายูโนวาเข้าไปลุยนะ ก็สู้เท่าที่สู้ได้นะครับเล่นไปก่อนนะฮะ อย่างน้อยอ่ะนะครับสมมติเราปลดอยู่5เกาะแล้วก็ลงให้ครบ5เกาะลงแบบว่าใช้ดาบนะ แล้วก็ไอสิทธิ์ช่วยเหลือ5อันนะที่เป็นรูปมือนะครับก็ใช้ครบด้วยนะฮะเล่นแค่นี้พอนะครับเรามีเวลาเล่นนะฮะแค่ ไม่ใช่แค่เดี๋ยวเรามีเวลาเล่นตั้ง4ชั่วโมงนะต่อวันนะ11โมงถึงบ่าย3มาเล่นช่วงไหนก็ได้นะครับผมก็จะเล่นช่วงเที่ยงๆอ่ะจะเล่นอยู่ในเวลาประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นนะเพราะว่าผมต้องสวิตช์ไปเล่นอีก626ใช่ไหม แล้วก็สุดท้ายแล้วครับมาเรียบร้อยครับโดนไหมเรียบร้อยเลยป่ะเฮ้ยได้ไปแม็กว่า8ใบนะครับ ประเด็นคือกิจมันเป็นคูณ2ไงช่วงนี้เนาะ ก็ผมลงทุกวันนะฮะอันนี้ไม่กิจกรรมนี้ไม่เคยพลาดนะฮะแต่แย่งชิงสมบัติผมไม่ค่อยได้ลงนะ โอเคนะครับ แย่งชิงสมบัติรู้สึกจะเล่นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งแต่ว่าผมขี้เกียจมาเฝ้าไงแต่ว่ามีน้องอยู่คนบอกว่าไม่ต้องเฝ้าก็ได้พี่ส่งไปแย่งรอบนึงอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะลองว่างๆจะลองกดเข้าไปแย่งดูนะครับ ไอเทมที่ใช้เนี่ยจะเป็นพวกอัมพันธ์ที่เอาไว้อัพสร้อยข้อมือแซดที่เป็นระดับสูงอะนะครับ กับอีกไอเทมอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจที่เป็นเหรียญน้ำตาลเทาๆนะ ยังไม่ค่อยได้ใช้ครับตรงนั้นยังไม่ถึงจุดที่เราต้องใช้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเก็บเรามาใช้ก่อนก็ได้นะ โดนครับเรียบร้อย เหนือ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  เดี๋ยว EP นี้จะมานั่งทำประดับใช้งานก็ด้วยละเพราะผมไม่ค่อยมีประดับใช้เลยนะฮะโปเกมอนผมอย่างที่ผมบอกนะเซิร์ฟ700ประดับค่อนข้างกากนะฮะพลัง2ล้านก็จริงแต่ประดับกากมากนะบอกแค่นี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็มาทำกิจกรรมกันต่อนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวผมไล่เรียงเคลียร์ก่อนละกันก็อย่างที่บอกครับช่วงเช้าผมก็ลงได้แค่แป๊บเดียวครับก็คือเล่น ทีมเข้าเซิร์ฟไปหน่อยเดียวเองนะฮะแล้วก็มาเล่นทีตอนคืนเลยโอเคเลจิกิกัสโผล่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของท้าทายเมนเลอร์นะครับผม ไม่ค่อยจับได้ไม่ค่อยสุ่มเจอเลยนะฮะเพราะว่าผมมีช่วยเหลือแค่ตัวเดียวคือเลจิกิกัสนะ 3 ครั้งต่อวันเนี่ย จะได้เล่นแค่ตาเดียวเท่านั้น <laughs> มันไม่ค่อยได้สุ่มเจอเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเจอเกิน1ก็ถือว่าดี อ้าวเจออีกแล้ว โอ้โห ทีเดียวเลยนะครับ 2 แล้วนะเอ้ยใช้ได้นะ โอเค มาต่อเลยครับ ตรงนี้ นี่ทับไปเลย มันก็จะได้พวกไอเทมวัตถุดิบที่เอาไว้อัพเพชรช่วยเหลือเนาะ ผมยังไม่ได้อัพเลยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ปลดไม่ได้ แต่เก็บของไว้ก่อนละกันเนาะ เอาละครับ ได้ถึง3รอบแล้วนะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ปกติแทบไม่ได้เล่นเลย มันก็เป็นการเล่น สู้ไปเรื่อยๆอะระดับไปเรื่อยนะครับ ด่านแรกๆมันจะง่ายหน่อยนะครับ กระโดดทับทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะ มันก็ให้ใช้โปเกมอนที่ซ้ำกันนี่แหละ โอเคผ่านไปนะครับ ตรงนี้ได้ของรางวัลด้วยนะฮะ เป็นอุปกรณ์อัปเกรดนั่นเองนะครับ โอเคครับ จัดไปนะครับ ผมไปหาเล่นกันต่อดีกว่านะ โอ้นี่ก็ไม่เปิดครับ คือมันมีหลายโหมดมากที่ผมมาเข้ามาเล่นไม่ทันนะ หมดเวลามั่ง หมดวันมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยิมข้ามเซิร์ฟนะครับ ได้พวกเศษปั๊มสร้อยข้อมือ Z นะ ก็สร้อยข้อมือ Z ครับ มันมีขายอยู่นะ ในร้านค้านะครับ อย่าลืมนะไปซื้อกันนะครับ 4,800 เพชรมั้ง 12 4 48 อ่ะ ลองไปซื้อกันดูนะ ก็สามารถเอามายัดพลังเพิ่มได้เป็นแสนเลยนะครับ ผมบอกกันเลยว่าคุ้มนะครับ แต่บางคนอาจจะเสียเพชรไปกับอย่างอื่นกันหมดแล้วนะครับ ก็อย่างผมบอกทุกครั้งเลยนะครับ คุณควรที่จะ ดองเพชรเอาไว้สัก 4-5,000 นะครับ ติดตัวไว้อย่าให้มันเหลือศูนย์นะ บางทีมันเจอกิจกรรมที่เราต้องใช้แล้วมันไม่มีอ่ะ โอ้มันอย่างเซ็งนะ ผมบอกกันเลยนะครับว่าผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ พอเลเวลปลดล็อก 70 แล้วเนี่ยมันจะมีสร้อยข้อมือ Z ได้อัพนะครับ ถ้าเกิดว่าใครตุนนะครับ ปั๊ม Z มาแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ สามารถกดได้เลยนะครับเลเวล 70มีน้องคนนึงนะครับ ตอนนั้นผมรีวิววิเคราะห์ ID ให้แล้วคนนี้น้องบอกว่า น้องพี่ครับ พี่วิเคราะห์ผิดหรือเปล่า เขาเพิ่งจะเลเวล 72 73 เองสร้อยข้อมือ Z เขาก็อัพได้แค่นิดเดียวสิครับ อันนี้เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันปลด 70 ก็จริงใช่ไหมครับ แต่ว่า ก็อย่างที่เคยแนะนำไงก็คือก่อนเลเวล 70 อ่ะทำไมถึงไม่เก็บปั๊ม Z ไว้ก่อนตามกิจกรรมต่างๆใช่ไหมครับ มันมาตั้ง 2-3 รอบแล้ว น้องสามารถนะครับเก็บสะสมได้ 2,000 ถึง 3,000 ชิ้นเลย พอเลเวล 70 ปุ๊บ น้องปั๊มทีเดียวเนี่ยไปถึงสร้อยที่2เลยนะ ผมบอกก่อนเลยนะครับ นี่คือวิธีการข้ามก้าวกระโดดนะฮะ ทำไมถึงคอยเน้นย้ำตลอดว่าให้ซื้อไว้นะฮะ สังเกตไหมครับ เมื่อกิจกรรมตัวนี้มาปุ๊บผมจะบอกให้ซื้อไว้ตลอดนะครับ ถึงคุณจะยังไม่ปลดเลเวล 70 ก็ตาม คุณยังไม่มีข้อมือ Z up แต่คุณซื้อเก็บไว้เลย อย่าง ID เนี่ยเซิร์ฟ700เนี่ยผมซื้อไว้ตั้งแต่ตอนเลเวล 50 กว่าแล้ว ซื้อทิ้งไว้ 2,000 ซื้อทิ้งไว้รอบละ 400 400 400 ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีมาค่อนข้างเยอะนะครับ พอเลเวล 70 ปุ๊บผมก็อัพเลยนะครับ แค่นี้เอง ทำไมพอเลเวล 70 แล้วพลังผมถึงก้าวกระโดดขึ้นมาเกือบ 2 ล้าน ก็เนี่ยพอวิธีนี้แหละนะครับ ก็เป็นเทคนิคแหละนะครับ ใครดูป้ายดีใหม่ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะ แต่มันจะติดประสบปัญหาอย่างนึงก็คือคนที่ไม่มีเพชรแค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็กดกวาดล้างไปนะครับ คือการที่ผมวิเคราะห์ให้ในที่นี้หมายถึงผมบอกว่าให้อัพนะ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยคุณอัพได้น้อยเหลือเกินไม่ใช่นะครับ คือเข้าใจอยู่ว่าเพิ่งเลเวล72 73ใช่ไหมมันเพิ่งปลด แต่ทำไมถึงไม่เก็บไอเทมมาก่อนหน้านี้ล่ะอะไรเงี้ย คือนี่วิเคราะห์ให้ดูสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วเลเวลยังไม่70ถ้าเจอกิจกรรมตรงนี้ให้ซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ย มันเป็นการวิเคราะห์นะครับ การคาดการณ์ในวันข้างหน้า โอ้โห ตายครับ เรียบร้อย ทำได้ก็ดีนะครับ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร รอบหน้าก็ได้นี่นะ ประมาณนี้นะ คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องได้ต้องได้ไม่ใช่นะ การวิเคราะห์ก็คือการแนะนำนะฮะ วิเคราะห์ถ้ามีจะดีกว่านะ แต่ถ้าไม่มีก็ไปอัพอย่างอื่นสิ เกม Poke Saga นะครับ มีอัพตั้ง 50-60 วิธีอะนะครับ ผมมีคลิปอยู่นะครับ วิธีอัพพลังโปเกมอนอะมันมี part 1กับ part 2อะลองไปดูได้นะครับ มีเป็นหู 50-60 วิธีเลยนะครับ วิธีไหนทำได้ก่อนก็ทำไปนะฮะ โอ้ยับเลย อันนี้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมแค่กดเข้ามานะครับเฉยๆนะ มาเอาachievement เฉยๆ ก็ต้องยอมรับกันไป โอ้โห โหดจริงๆ โอเคครับ เรียบร้อยครับ แต่แน่นอนครับกิจกรรมมันมา2วันนะครับ วันนี้คุณยังไม่ซื้อ วันข้างหน้าคุณมาซื้อก็ได้ ก็ไม่ใช่ปัญหานะ แน่นอนผมซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องการสร้อยข้อมือ Z เป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าลำพังเองผมปลดมาเลเวล76 ก็จริงนะฮะ แต่ผมก็ได้ตัวปั๊ม Z วันหนึ่งแค่ 20-30 ชิ้น ถือว่าโคตรน้อยเลยนะฮะ ก็เอาไปอัพอะไรมากไม่ค่อยได้ ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อาศัยกิจกรรมนี่แหละนะฮะ มา เดี๋ยวเราส่งโปเกมอนไปต่อนะครับ อันนี้ส่งไป2รออีกประมาณชั่วโมงกว่าเนาะ จริงๆก็รีเพจได้นะครับ เดี๋ยวรีเพจแล้วก็ ส่งซ้ำเข้าไปใหม่ โอเคมาละ กดเข้าไปแค่นี้เองนะครับไปเล่นตรงอื่นกันต่อนะครับ มีอย่างอื่นให้เล่นอีกนะฮะ ก็ได้เล่นไปนะครับ ตอนนี้ 955 นะ โอเค เดี๋ยวเรามากดดูว่าดูซิ เฮ้ย วันนี้มันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะฮะ เมื่อวันก่อนก็ไปถึง 15 เลยนะครับผม เจ๋ง แต่แรกก็ชิวๆอย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ เหรียญตรงนี้ผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะ ไม่แทบไม่ได้ใช้เลย ถ้าเล่นแบบระดับยากเนี่ย ผมเลือกเป็นระดับยากใช่ไหมครับ มันจะได้เป็นพวกกระเป๋าถุงมิตรภาพอะนะฮะ ก็เอาไปอัพในสมุดมิตรภาพได้นะครับ มันก็จะเพิ่มพลังโปเกมอนอีก มันก็เป็นวิธีหนึ่งอะที่เอาไปใช้เพิ่มพลังอะนะครับ ก็ไปลองหาดูนะครับ ในช่องนี่แหละ มันจะเขียนว่า วิธีนะครับ เพิ่มพลังโปเกมอน ถ้าเกิด search ใน YouTube น่าจะเจอคลิปของผมอยู่นะครับ จะมี2 part นะ ต่อให้คุณเจอ part ที่1 คุณกดเข้าไปในลิงก์ช่องก็จะเจออีก part หนึ่งผมซ่อนไว้ใน มุมด้านไอด้านขวานะครับ ก็ดูได้ หรือลิงก์ใต้คลิปก็ดูได้เช่นกัน ดู part 1ก็จะเจอ part 2ดู part 2ก็กลับมาเจอ part 1อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดู ถ้าทำได้ก็เก่งอะนะครับสบายๆเลย เฮ้ยผมไปถึงด่าน7แล้วนะ เพราะผมบอกกันเลยว่าผมเล่นเซิร์ฟ700มาเพื่อเป็นไกด์นำทางนะ มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ผมไม่ได้เล่นเป็นจริงเป็นจังก็คือการเล่นไต่ rank นะครับ มีน้องถามมาว่าเฮ้ยพี่ ทำไมลำดับพี่ น้อยจังกากจังอะประมาณนี้เลยมีน้องคนหนึ่ง direct message มาถามเลยทำไมลำดับพี่กากจังเลยอะโอ้โห ถามว่าผมเคืองไหมผมไม่เคืองหรอกนะครับเพราะว่าผมก็บอกไปว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้เป็นไกด์แนะนำน้องๆเฉยๆผมไม่ได้เล่นมานั่งไต่ rank เนาะ VP0 ผมมันจะไปไต่ rank สู้กับเติมได้ไงนะฮะอันนี้ต้องคิดให้ดูต้องคิดด้วยนะ ถ้า VP0 ไต่ rank ได้ถือว่าเก่งมากอันนี้ผมต้องยอมรับจริงๆแต่ว่าเราไม่เน้นไงเราไม่เน้นไต่ rank ไงคือ เป้าหมายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ้าวครบแล้วนี่14แล้วอีกนิดนึงนะครับ เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ VP นะผมเล่นเป็นไกด์นำทางสะสมโปเกมอนอัปเกรดให้ดูนะฮะเป็นแนวทางการเล่นเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ไปทำเพื่อให้เป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่นะ เอาไหมล่ะถ้าเกิดผมเติมผมก็อันดับหนึ่งได้นะครับไม่ใช่ปัญหาแต่ผมไม่เติมไง ผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเติมนะฮะเกมนี้ ก็เทพได้เช่นกันนะครับลองดูได้นะฮะ ไปดู626เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับอันนี้เซิร์ฟ700ผมกำลังจะทำตาม626เหมือนกันให้มันเก่ง ID เดียวกันเลยนะครับ อันนี้เล่นมาแล้วประมาณ90วันนะฮะก็3เดือนแล้วนะฮะถามว่าได้2ล้านเยอะไหมก็เยอะอยู่นะถือว่า ระดับมาตรฐานแล้วกันนะครับเลเวล76พลัง2ล้านก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าใครทำได้2ล้าน up กว่านี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะอันนี้ถือใช้ได้แต่อย่าต่ำกว่าล้าน5ล้าน6แล้วกันถือว่ายังไม่ดีนะฮะ เลเวลประมาณนี้ VP 0เนี่ยมันก็เลเวลจะขึ้นช้าด้วยนะครับการเล่นการอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกัน อ่ะผมก็จะไล่เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โอ้โหเลจิกิกัสเมื่อไหร่มันจะได้ใช้โปเกมอนช่วยเหลือวะเนี่ยสงสัยต้องไป ใช้วิธีมาแล้วนะครับเป็นการถ่ายโอนหัวใจกันแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันให้มันขึ้นตามธรรมชาติไปก่อนแล้วกันเราก็ไม่ได้มีของอะไรไปอัพมันนะ ก็ลุยตรงนี้ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำประดับกันด้วยนะผมก็ตั้งใจจะทำประดับใช้ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าพลัง2ล้านกว่าก็จริงแต่ประดับผมกากจริงๆนะฮะ ถ้าเพิ่มพลังตรงประดับได้เนี่ยผมก็จะมีพลังเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ จะมีในส่วนของประดับเนี่ยได้น้อยนะฮะจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้80ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวสู้ หอคอยก่อนแล้วกันนะครับ นี่ดีมากนะฮะ เอ้า กดผิด <laughs> กดผิดเฉยเลยนะครับแม่ อะไรวะเนี่ย เขิน <laughs> เลย ไปต่อครับนี่ไง สำหรับเกมโปเกมอนที่ผมทำในช่องเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะเป็น Poke Saga แหละนะครับก็จะมีคลิปลงทุกวันนะฮะ พื้นฐานของคลิปในเกมนี้นะครับนี้ขอชี้แจงก่อนละกันสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะแต่สำหรับใครน้องๆที่ติดตามกันมาจะรู้ว่าผมลงคลิปแบบไหนใช่ไหมฮะ คลิปหลักๆของช่องเลยนะครับก็คือการเล่นป้ายดีใหม่เนาะก็จะมีอยู่กัน2เซิร์ฟก็คือ626กับเซิร์ฟ700นะครับเซิร์ฟ700เนี่ยจะลงช่วงเย็น626จะลงช่วงดึกนะครับผมก่อนนอนนะฮะ แล้วก็นะครับทุกวันอังคารกับวันศุกร์เนี่ยจะมีการอัปเดตกิจกรรมกันเนาะแล้วก็จะมีการรีวิวโปเกมอนนะครับทุกวันนะฮะถ้ามี ให้รีวิวนะแต่ว่าก็ลงเกือบทุกวันนะครับผมแล้วก็ จะมีไกด์การเล่นนะครับในระบบต่างๆการอัปเกรดการทำของครับของต่างๆก็อีกเป็นคลิปหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยเราจะลงคลิป Poke Saga ที่ประมาณ 3-4 คลิปต่อวันนะครับผม แต่ว่าในช่องเนี่ยจะลงคลิปอยู่ที่ 5-6 ช่องต่อวันนะ 5-6 คลิปนะครับต่อวันนะครับผมอีกคลิปถึง2คลิปเนี่ยจะเป็นเกมโปเกมอนเกมอื่นนะครับที่เราทำด้วยนะฮะก็จะมีพวก Mega Monster นะครับ แล้วก็ Monster Gym Championship นะฮะก็ทำเช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเกมอื่นๆประปรายในการรีวิว โปเกมอนนะครับการรีวิวเกมโปเกมอนนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตอนนี้ที่ทำเพิ่มเติมเข้ามาเป็นแบบว่า adding ก็คือพิเศษหน่อยก็มีวิเคราะห์ ID นะครับกับ รีวิวขาย ID นะครับของ Poke Saga เนาะอันนี้ไม่ได้ทำทุกวันนะครับมันก็จะมีบางวันที่ทำบ้างนะ ถ้าเกิดว่าทำคลิปตรงนี้วันหนึ่งก็อาจจะเป็น 6-7 คลิปต่อวันนะครับในช่องอ้าวเลเวล77แล้วนะครับผมโหแจ่มเลยนะฮะเลเวลขึ้นเฉยเลย ก็เพราะฉะนั้นครับในช่องเนี่ยลงคลิปต่อวันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ยก็แนะนำให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาย่อยไอเทมกันหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ผมจะทำการ เพิ่มพลังกายหน่อยพอดีมันมีกิจกรรมใช้พลังกายเนาะ ก็ ผมคงหวังแค่ 1,200 เนาะ 1,200 มันจะได้นะครับในส่วนของปั๊ม Z นะครับที่ผมบอกไงปั๊ม Z ต้อง200ชิ้นนะครับ เนี่ยมันก็หาจากกิจกรรมพวกนี้ได้นะครับซื้อในร้านค้าก็ได้ถ้ามันมีกิจกรรมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทำไมล่ะนะครับถึงจะอัพปั๊ม Z ไม่ได้นะครับ ผมเลเวล76ก็จริงผมก็ไป สร้อยที่2จะขึ้นสร้อย3แล้วนะครับผมก็ใส่ฟรีเหมือนกันนะครับ ก็มันมีเทคนิคในการเล่นของแต่ละคนเนาะพยายามปรับใช้กันละกันเนาะ ถ้าวางแผนดีอ่ะก็ไม่ใช่ปัญหานะครับอันนี้ผมก็จะฟาร์มเอาบัตร EXP ไปด้วยนะครับ พอดีว่าจะทำ มิวทูเกราะ master เป็นตัวแรกนะ แต่ว่าตอนนี้นะครับไอ้เรื่องตีบวก25เนี่ยมันไม่ยากหรอกนะครับวัน2วันมันก็น่าจะจบแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่แม่งน่ากังวลคือแฟดยังไม่ได้นะครับแค่นี้เองนะแต่ถ้าแฟดได้ก็จะโอเคหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เพชรในการรีแหละโอเคครับเหลือประมาณ300ใช่ไหม300มีปั๊มแซ่มีบัตรจับด้วยนะเอ้ยมีแจกบัตรจับอย่างนี้แปลกๆอยู่นะแต่คงยังไม่มาหรอกนะเพราะว่า ส่วนใหญ่มันจะมาหลังกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนนะครับประมาณ 2-3 เดือนนะครับมันจะมีเทพหลุดมาให้จับในเขตจับแต่ว่าสังเกตกิจกรรมเอาอุปกรณ์คืนให้ดีแล้วกันนะครับ ไก่ใช้พลังกายแจก 3-4 ใบผมว่าไม่มาหรอกนะฮะ เพราะมันเพิ่งจะมาเดือนที่แล้วมันไม่มาติดกันหรอกนะครับ แต่ว่าให้ตุนบัตรจับไว้แล้วกันถึงเวลามีบัตรจับจะได้จับเทพกันได้นะซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยได้ ไคโอก้าใต้ทะเลกันเยอะมากนะครับผมเห็นเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะครับโอเคพลังกายใช้ครบแล้วนะครับได้ปั๊มแซดมาอีก200นะ ผมบอกกันเลยว่า200ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับอย่างน้อยก็ได้สักเลเวลถึง2เลเวลนะ แต่ถ้าเราได้เราเป็นชุดเลยนะครับนี่ครับตอนนี้สติกเกอร์ร่าง master มีอยู่2ตัวยังไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ เหรียญแฟดเหรียญอะไรก็มีครบแล้วนะครับแต่ร่างแฟดยังไม่มี <laughs> สติกเกอร์มารอไว้ก่อนไอผมเคลียร์คลังในกระเป๋าก่อนนะ เพราะเราเล่นกิจกรรมมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับเราก็เคลียร์ของในกระเป๋าแล้วก็อย่าอัพพลังอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะฮะ พลังนี้ก็จะถึง2 ล้าน 1แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะตามน้องๆกันไปนะครับมีน้องคนนึงก็พลังเยอะกว่าผมแล้วนะฮะ ก็ออกตัวกันเลยแล้วกันว่า ID เนี่ยผมเล่นแค่วันละ 30-40 นาทีเท่านั้นนะไม่ได้เล่นเยอะนะแต่เล่นทุกวันก็จริงแต่ว่าเล่นวันละนิดเดียวนะครับก็สะสมของไปเรื่อยๆแหละนะครับเอ้า ลิซาดอนพลัง700,000แล้วครับ ขนาดเลเวลขนาดนี้นะครับผมยังเล่นลิซาดอนอยู่เลยคิดดูแล้วกัน ลิซาดอนมันตัวเขาเรียกว่า ตัวโปรดของผมนะครับผม ลูกรักลูกรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าอย่างในสุดท้ายแล้วมันต้อง ทำการถ่ายโอนแหละนะฮะแต่ผมจะถ่ายโอนตอนเป็นร่าง master แล้วกันนะครับประมาณนี้ อัปเกรดไปนะครับนี่ไม่ได้ล้างอ่ะเนี่ยโอ้โห จัดสิครับรออะไรนะครับ จริงๆปลดได้ตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วผมไม่ได้ล้างนะ เอ้ากดผิดนะครับไปเจอไปกด400เอาโอเคเสียของฟรีเลยไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นมาแล้วประมาณ2ล้านกว่าๆนะครับจะ2 ล้าน 1แล้ว ขึ้นหายากสีม่วงแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยววนไปก่อนนะครับวนเป็นตามเข็มนาฬิกาก่อน อัปเกรดไปเลยนะครับอันนี้คือการล้าง skill นะทำไมถึงต้องบอกว่าให้ทำแค่50พอนะฮะ สังเกตไหมครับยิมที่ผมอัพเนี่ยเต็มที่ก็50ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าจะปลดล็อกระบบล้างก่อนนะฮะ ผมบอกกันเลยว่าระบบล้างเนี่ยได้พลังมากกว่าระบบอัพนะ อัพเนี่ยมันจะได้อัพเสร็จทุกๆ10เลเวลจะได้ใส่ core skill แต่ว่าการล้างเนี่ยนะครับคุณปลดถึง50ก่อนแล้วคุณก็ล้างก่อนเลยนะครับ สมมติมี8ยิมนะครับเอาแค่50ทุกยิมก่อนนะแล้วก็ทำการล้างให้ได้ดีๆก่อนนะครับพอล้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พอไม่อยากล้างแล้วก็อัปเกรดต่อได้ แต่ยิมที่อัปเกรดเนี่ยแนะนำให้เป็นยิม speed นะ ที่มันเกิน50อะยิมแรกให้เป็น speed ก่อนเนาะ ที่เหลือก็50ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องไปอัพอะไรมันมาก ขึ้นหายากอีกแล้วนี่ครับ2,700,000แล้วนะครับใกล้ละนิดเดียวจริงๆมัน2.8 ล้านแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมันยัง2,70,000อยู่ ก็ได้มาระดับหนึ่งนะฮะนี่ พยายาม ยัด speed ก่อนเนี่ยผมทำ speed ได้สีทองแล้วเห็นปะ น้องๆบางคนที่มาให้ผมวิเคราะห์ไอดีเนี่ยนะครับยังไม่อัพกันเลยตรงนี้นะครับไม่ทำกันเลยนะฮะ โอเคตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะยัด speed ก่อนเป็นอันดับแรกเช่นกัน นี่โอเคพอดีเลย 28แล้วครับ ขึ้นโคตรเยอะเลยขึ้นมาเป็นหมื่นเลยนะเมื่อกี้ ต่อมานี่ครับปั๊มแซดอย่างที่ผมบอกนะครับสร้อยที่2ผมจะเลเวล50แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมจะทำไม่ได้ครับผมบอกเลยมันทำได้นะ เลเวลผมก็ไม่ได้ต่างจากคนที่ผมวิเคราะห์ให้รอบที่แล้วนะครับผมก็เลเวลแค่76 77เหมือนกันนะครับ ระยะในการได้ ตัวปั๊มแซดก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ว่าผมซื้อจากกิจกรรมผมก็เลยแนะนำว่าโอเคให้ทำมาก่อนนะอะไรเงี้ย น้องคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจนะครับไม่เป็นไร เห็นไหมเลเวลขึ้นแล้วนะครับ200ชิ้นที่ได้จากกิจกรรมใช้พลังกายเมื่อกี้ก็ได้มาพอสมควรนะอย่างน้อยก็ได้มาเวลหนึ่งนะครับตรงนี้ก็บัตรมิตรภาพก็กดอัพเข้าไปนะครับผม เคยเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปทำประดับใช้กันนี่ครับโอ้โหเจอ2 ล้าน 1แล้วไปทำประดับกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่หน้าที่ซื้อประดับผมจะซื้อประดับไปก่อน เดี๋ยวผมทำประดับให้ดูคร่าวๆแล้วกันก็ ไปซื้อสีขาวมาอันนึงนะฮะแล้วก็ทำการตีบวกนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยการตีบวกนะผมจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือการตีบวกประดับขาวเนี่ยแนะนำให้ตีให้ได้สูงสุดเลยสมมติผมเลเวล77ใช่ไหมถ้าทุนตีเป็นบวก77ได้ก็จะดีมากแต่ว่านี่ผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า คือการที่เราตีบวกก่อนที่อุปกรณ์สีขาวแล้วไปอัปเกรดเปลี่ยนสีไปเรื่อยเนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรที่ประหยัดกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ประดับที่สีทองเลยแล้วคุณมาตีบวกมันใช้ของเยอะมากนะ อันนี้ผมจะทำจากประดับขาวให้ดูนะครับแต่ว่าผมจะอัปเกรดก่อนอันนี้เคลียร์ของทิ้งก่อนนะครับเคลียร์ของให้ข้างก่อน โอเค ประมาณนี้ เห็นว่าผมใส่ประดับนี่แบบสเปะสปะมากเลยนะให้ดูเลยนะ ใส่ประดับนี่กากกันมากนะครับใส่ซ้ำใส่ผสมแม่งไปมั่วเลยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเลื่อนขั้นก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ผมตีบวก44ไว้เราจะเลื่อนขั้นไปก่อนเรื่อยๆนะครับก็ทำสีขาวบวกเลเวลไปก่อนนะครับสีขาวเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆก็ทำเข้าร่วมไปเรื่อยก่อนกดเข้าร่วมไปเรื่อยจนกว่ามันจะเข้าร่วมไม่ได้ใช่ไหมฮะพอมันเข้าร่วมไม่ได้เสร็จปุ๊บเราก็ไปทำการเปลี่ยนสีเนี่ยเข้าร่วมไปเรื่อยก่อน แต่ตีบวกมาก่อนนะ ผมลองตีบวกมา44นะเพราะว่าของผมหมดพอดี พอกดไม่ได้แล้วสมมติใช่ไหมฮะเราก็ไปทำการรวมกันนะฮะนี่ครับให้มันเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเขียวนะฮะผม แล้วก็ใช้ไอเทมสีขาวเนี่ยทั้งหมด4ชิ้นนะเราก็ไปซื้อมาจากร้านค้าเนี่ยนะ ไปดูคลิปแยกก็ได้คลิปแยกผมทำละเอียดกว่านี้นะแต่นี้ผมเป็นคลิปแบบเร่งด่วนนิดนึงผมก็จะกดกดกดอัพไปนะฮะ สำหรับใครที่ทำไปแล้วก็จะดูเข้าใจง่ายหน่อยนะเนี่ย 100% กลายเป็นสีเขียวแล้วเห็นปะแล้วคุณก็เอาสีเขียวไปเข้ารอบต่อเรื่อยๆนะเอาสีเขียวไปเข้ารอบเรื่อยๆนะครับ จัดไปเดี๋ยวผมก็ไปเข้ารอบต่อเอ้า มันไม่ใช่ผิดอันหูเกือบแล้วเกือบกดผิดนะโอเค เข้ารอบไปจนกว่ามันจะเปลี่ยนไม่ได้อะนะฮะกดไปเรื่อยๆอันนี้มันทำเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับก็สามารถไปรวมต่อไปรวมเป็นสีฟ้ามา ผมต้องไปซื้อสีเขียวเพิ่มใช่ไหมเนี่ยเหมือนจะสีเขียวมันจะไม่พอไงก็ไม่รู้นะเนี่ยขาดสีเขียวอีก2ชิ้น อย่าไปซื้อสีเขียวเพิ่มหน่อยโอ้โหสีเขียวไม่มีว่ะ <laughs> สีเขียวหมดนะ เอามา ไม่บอกเขียวเลยเว้ย เขียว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 มาเขียวมา ฟ้ามาแล้วครับโอเคครบแล้วนะครับไปนะครับจัดการได้เลยนะครับผม ก็เอาเขียวไปเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นฟ้าซะนะครับนี่ผมได้มา4ชิ้นพอดี ไหนวะไอเทมผม <laughs> เอ้ยไม่ใช่ หาไม่เจอนะครับไหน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  นี่ไงอดทนยูนิฟอร์มไป จับไปเลยเขียว4อันนะครับ กดไปที่บวกดิเอ้ย กดผิดตลอด นี่ต้องเลื่อนนี้นะครับโอเคไปเป็นสีฟ้าเลย พอฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ต่อเลยนะครับ ก็เอาฟ้าไปเข้ารอบต่อนะฮะให้มันดันเลเวลให้สูงนะครับ ดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไปอีกนะฮะอ้าวดันไม่ได้แล้วนะครับไปเอาสีฟ้ามาบวกเป็นสีม่วงซะนะครับเอาสีฟ้าไปรวมเป็นสีม่วงนะ โอ้สีม่วงไม่มีเหรอ โอ้ต้องใช้ฟ้า4อันใช่ไหมเราไปหาฟ้ามานะครับเปิดกล่องเลย ผมพอมีอยู่ จัดไป อุ้ยลืมเลยสีฟ้าโอเคเอาจากตรงนี้แหละไปใช้นะครับผม อันนี้ทำให้ดูนะอัพพลังแล้วก็ทำให้ดูอีกนะฮะผม เข้าไปเลย ดี เลือกก่อน ดีมากนะฮะ4อันนะครับ80ได้ครับเสร็จแล้วสีม่วงเนี่ยนะทำไงต่อครับสีม่วงก็เอาไปเข้ารอบต่อนะฮะเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เอาไปดันนะครับนี่นะครับให้ได้เป็นสีทองนั่นเองสีม่วงมีเพียงพอไหมมีเพียงพอนะ ก็มีจุดที่เท้าเซราบีตัวนึง <laughs> โอเคเคลียร์ ใช้น้ำยาครับ 100% เลย เนี่ยก็เป็นอาวุธเป็นประดับทอง1อันนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับก็ไปลองทำกันดู เดี๋ยว แล้วถัดไปครับก็ มามันจะต้องทำการล้างนะนี่ล้าง stat ก่อน stat จะได้ขึ้นมาสัก4แถวเนาะเมื่อกี้แม่งขึ้นมาแถวเดียวนะฮะ ก็ใช้ประดับสีทองในการกดล้างนะเรามาดูกัน stat ใหม่จะเป็นประมาณไหนเนาะ เฮ้ยก็โอเคนะเป็น def 2เลือด1 EXP up level 9เฮ้ยไม่ค่อยเยอะนะผมมองว่ามันน้อยนะแม่งได้ EXP up แค่9เองเอาใหม่เดี๋ยวผมขออีกสักรอบนึง ประดับทองผมที่มันไม่ใช้พอมีอยู่นะครับอยู่ด้วยกันได้ 3-4 ชิ้นนะ ก็เอาเขียวๆไปใช้ก่อนแล้วกันลองดูนะครับยังไง อันนี้ดีอันนี้ดีเลยนะครับอันนี้ได้ EXP up 25% เลยนะครับเอาตัวนี้แหละนะครับเราก็เลือกใช้ stat ใหม่เลย เนี่ยแค่นี้เองนะครับแล้วก็ไปสวมใส่กับโปเกมอนเรานะฮะแค่นี้มันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไปอัปเกรดให้เต็มที่นะครับผม เดี๋ยวผมก็ว่างๆผมก็จะมานั่งทำต่อแหละผมไม่ค่อยมีเวลาทำตรงนี้เท่าไหร่นะฮะ ก็จะพยายามหาประดับดีๆใส่แล้วกันนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ